ให้ไงดูให้หน่อย พ่อเดช
มันฟ้ามันบ่บินออกไปเนาะ
ก็ยังว่าผมท่วงเจ้า
จะเห็นไปนี่ เห็นไป
เห็นแล้วยังว่าผมว่ามันบ่บินหนีก็อยู่หม่องเก่ามันเด้อ
จะฟ้าจะฟ้าจะฟ้าฟ้ามัน ตัวใหญ่กัน
ต่อเห็นหยัง
เฮ้ย
โอ้มันต้องเอาโรแมนติกก่อนติ เอาโรแมนติกก่อน มันจังธรรมชาติ จากที่เราเบรกงานไปเมื่อกี้เราไปหา
คนไกล
ปริมณฑล ของกระนวน สุดท้ายก็อยู่
ใกล้ๆนี่แหละ
จุดใต้ตำตอครับ อยู่ใต้อะไรนะครับถังสูง อยู่ใต้ถังสูงของบริษัทเฉลิมพล เราก็จะได้ตามสเปคเลย คนไปตัดไปก็ได้ ตอนนี้ นายช่างกล7กำลังต่อบุหรี่ เพื่อจะลมควัน ผึ้งอย่างนี้ ผึ้งดอกไม้ป่า วันก่อนเราได้ผึ้งไม้ไผ่ วันนี้เราได้ผึ้งไม้ นี่ครับ การพ่น แล้วก็ตัดเลยครับ ครับเราจะได้เห็นภาพสดๆกัน วันนี้ครับ นะครับมีน้ำหวานเต็มขอเด้อเดี๋ยวปูเอ้ย ลูกหลานก็เอาไปบุ้งลุ่งร่างกายขึ้นกัน ตัดดีๆนะครับให้มุมกล้องหน่อยนะครับ การเอารังผึ้งครับโอเค ตัด รังใหญ่นะครับตัดปลายก่อนครับเวลาเราดึงมันจะไม่นั่น ตัดปลายก่อนครับ พ่นบุหรี่ด้วย ครับจากแต่งเหมือนเราแต่งต้นไม้ สุดท้ายแล้วก็ตัดเอากิ่งมานะครับเช็คดูน้ำหวาน มีเต็ม ปึ๊บพอดี มีครับอย่าสะเทือนมากนะครับรังผึ้งจะแตก โอเค โอเคครับตัดออกแล้วดึงออกมาเลยครับ เราจะได้ทำไป ดึงออกมาโชว์ทั้งแม่ทั้งลูกหน่อย มันโยดเด้ นี่แตกก่อนเนี่ยมันหนัก ถ่ายด้วยไหมครับ รังผึ้ง เอาไปเกย ดูครับหัวน้ำหวาน ผึ้งเต็มๆเลยครับ พวกเรามันคักก็มี หากินน้ำหวาน โอ้ยอย่าไปพ่นน้ำลายใส่ไหมล่ะ พอแล้วให้มันติดไปน้ำเนี้ยมันจึงธรรมชาติ ให้ถือได้ไหม ครับเอ้ย สูตรนี้เต็ม